Long time no vlog นะคะทุกคนครั้งนี้กลับมากับ Copenhagen vlog ค่ะ เป็นเมืองที่เราเคยมาครั้งแรกประมาณปีกว่าๆที่แล้วนะคะแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ครั้งนี้กลับมาอีกพร้อมพาทุกคนมา vlog ด้วยกันค่ะ ทริปนี้มีทั้งกินเที่ยวช็อปนะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ค่ะ
ถึงแล้ว Day one in Copenhagen ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่า แดดดีมาก เขาบอกว่าเมื่อ 2 วันก่อนยังฝนตกอยู่เลย แต่ตอนนี้ก็คือฟ้าใสมากๆค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่2ของเราที่มาโคเปนเฮเกนนะ เดี๋ยวให้ดู คนขี่จักรยานเยอะเหมือนเดิม ตอนนี้อากาศดีด้วย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาที่วางกระเป๋ากัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าเพิ่งถึงเลยหิวมาก ตอนนี้เราฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินไป ตลาดนะคะ อันนี้เป็นตลาดที่เรามาครั้งที่แล้วด้วย เป็นตลาดอาหาร คือเขาจะมีหมดเลย เป็นแบบ specialty store ทั้งหลาย พวกแบบบางร้านก็ขายเนื้อ บางร้านก็ขายซีฟู้ด ขนมปังอะไรเงี้ย คือเขาจะมีหมดเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู คือมันละลานตามากๆ แล้วก็คือของอร่อยหมดเลย ครั้งที่เราไปกินก็คือติดใจมากมา 2 วันติดนะคะ ก็เป็น stop แรกของทริปนี้เลย เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวจะแปะชื่อ market ไว้ให้ตรงนี้
ที่ Copenhagen นะคะ นอกจากการเดินการ take metro หรือว่า bus แล้วนะคะ คนก็ยังปั่นจักรยานเยอะมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับทริปนี้นะคะ พวกเราเดินกันค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าอยากจะชมเมืองชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ
อร่อย มันแบบหวานอมเปรี้ยวอะ ฉ่ำมาก อร่อย ตอนนี้เราเดินข้ามมาฝั่งที่เป็นแบบ ของคาวแล้วนะคะ เขาก็จะมีแบบ ของสด แล้วก็มีของที่แบบสามารถเลือกและปรุงได้อย่างแบบพวกซีฟู้ดอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ แต่ละร้านเขาก็จะมีแบบ specialty ของตัวเอง อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบชื่อร้านไก่เลย แล้วก็มี olive เขาก็จะมีขายแบบมะกอก olive oil มีร้านจีนด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งนู้นที่เราเพิ่งไปมาตอนแรกอะ เขาจะเน้นพวก pastry เจลาโต้ กาแฟ อะไรเงี้ย จะอยู่ฝั่งนู้นหมด แต่ว่าโดยรวมคนน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าวันธรรมดาด้วยนะ แต่ว่าแบบเราว่ามันน่าเดินมากๆกว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่แบบคนรุมๆ
สำหรับครั้งนี้นะคะ เราก็มาซ้ำหลาย ๆ ร้านที่มากินครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็มาลองหลาย ๆ ร้านที่เรายังไม่เคยลองนะคะ สั่งมากินรวมกันทั้งหมดนะคะ sharing กันแบบชิล ๆ นะคะ รอบ ๆ ตลาดเขาก็จะมีbench ให้เรานั่งนะคะ สามารถนั่งกันได้แบบสบาย ๆ เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
รสชาติอร่อย นี่ ลาเต้มาแล้ว รอมาทานคู่กับตัวนี้ ถือรอเลยทีเดียว cinnamon bun เนี่ยตรงนี้คาราเมลมันจะแบบ
ให้วิ่งอ่ะวิ่งกินยัง
หวานหวานมันมันนัวนัว เมนูอะไรไม่รู้เมนูที่เขาบอกว่าขายดีที่สุด เอาดีๆก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของ cinnamon bun มันก็จะเป็นแบบคนละ feel เหมือนอันเนี้ยมันจะเป็นเคลือบๆทั้งชิ้นเลย สรุปก็คือเป็นทัวร์กิน cinnamon bun อร่อยอยู่ แต่สักพักหนึ่ง ต้องหาอะไรตัดเลี่ยนหน่อยละ <laughs> กรอบนอกแล้วก็มันจะเบาๆข้างใน ทำให้แบบความเลี่ยนที่ไม่เลี่ยนมาก จุดชมวิวที่ต้องมาของโคเปน ก็คือริมแม่น้ำที่มันมีตึก นี่สีสวยมาก เอาจริงๆทริปที่แล้วก็มาแล้ว แต่ว่าทริปนี้ก็คือต้องมาอีก เพราะว่าแถวเนี้ยมันอากาศดีแล้วบรรยากาศมันแบบมีคาเฟ่หรือว่าจะแบบจองทัวร์มาลงเรือก็ได้ มันจะมีเรือที่แบบนั่งได้หลายๆคน แล้วก็แบบเหมือนลำเล็ก private ก็น่าจะมีนะ แต่ว่าอาจจะแบบมีน้อยนิดนึง แล้วก็แนะนำเลยใครที่แบบว่าอยากจะมาหา lunch กิน แล้วก็เดินเล่นมันแบบอยู่ได้แบบเพลินๆทั้งวันเลยนะคะ ไปจ้า ไปชิมข้างนอกกัน
สำหรับช่วงที่เรามานะคะ อากาศก็ดีมากอยู่ประมาณ 15-20 ต้นๆนะคะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็จะเริ่มถอดสเวตเตอร์ได้แล้วนะคะ เป็นอากาศ European Summer ที่แท้ true เลย
โซนที่เราไปมาเมื่อกี้ก็อยู่ใกล้ๆในเมืองเลย ซึ่งเป็นโซนที่เราพักอยู่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ช้อปปิ้งกันแถวๆที่พักก่อนที่เราจะไปเช็คอิน เพราะว่าทริปนี้เราจองมาเป็น Airbnb นะคะ เพราะว่าเรามากันทั้งหมด 5 คน ตอนนี้อยู่การนี่นะ ในห้างอิลุมนะคะ น่ารัก อันนี้ก็เซลล์ แต่ถามว่าเราได้ตัวเซลล์ไหม ก็ไม่ นี่ ทริปนี้เอากระเป๋าของโคฟตัวใหม่มานะคะ เป็นแบบ work from anywhere bag ก็คือมีช่องใส่แล็ปท็อปด้วย แล้วก็ฝั่งนี้เขาจะมีช่องที่แบบเสียบกระเป๋าเดินทางได้ นี่ คือสะดวกมากสำหรับตอนเดินทาง แล้วเราก็จะใส่พาสปอร์ตเราไว้ในช่องนี้ คือมันแบบ คือเขาคิดมาแล้วฟังก์ชันดีจริงๆ รุ่นนี้เลือกเป็นสีดำมาเพราะรู้สึกว่าเอาไปเที่ยวแล้วมันจะได้เลอะได้แบบเต็มที่นะคะ เพราะว่ารุ่นที่แล้วว่าเราเลือกเป็นสีขาวแล้วมันแอบเลอะนิดนึงแม้ว่าฟังก์ชันจะดีก็ตาม แต่ว่ารุ่นเนี้ยก็ยังมีช่องเยอะเหมือนเดิม ช่องด้านข้าง ช่องด้านหน้า ช่องด้านหลัง ช่องด้านในอะไรเงี้ย ใครที่เดินทางบ่อยๆก็แนะนำเลย รุ่นนี้เขามี3สีนะ สีขาวดำแล้วก็ฟ้าค่ะ หลังจากขึ้นมา3ชั้น <sighs> ชมวิวนิดนึงค่ะอุ้ยนี่ living room โอ้ยห้องนอนเล็กน่ารัก แสงดีมาก อุ้ย feel like home มากค่ะ เพราะว่าตรงนี้ เหมือนตู้ที่เราถ่าย OOTD ปกติเลยในห้อง อันนี้ master bedroom โอ้ยแสงสวยมาก คุ้มค่าแบกกระเป๋า3ชั้น Good morning Day 2 ค่ะ คุณไหม คือมันใกล้ที่พักมากก็เลยจะมาถ่ายแก้จากเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานคนเยอะมากแล้วรูปไม่สวยเลย แต่ว่าพอมาเช้านี้ก็ฟ้าไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปกินข้าวที่ Atelier September เป็นร้านดังนะ อันนี้ search เจอใน Google นะคะ ก็เดี๋ยวเดินจากจุดนี้ไปประมาณ 15 นาทีก็น่าจะถึงนะคะ ก็หิวมากตอนนี้แต่ว่า เขาถ่ายรูปกันอยู่จ้า นี่นี่นี่ถ่ายแบบ active <laughs> นี่ OOTD วันนี้ เสื้อข้างใน Uniqlo แจ็คเก็ตซาลิสา แล้วก็ tote bag ของ Maison Keeps ค่ะ กางเกงก็ของ Maison Keeps นะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู นี่ อันนี้เป็น whipped butter ที่เหมือนจะเป็น signature ของที่นี่
สำหรับร้าน Atelier September นะคะ ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างดังนะ เรา search ตามเอาบล็อกเก๋ๆเนี่ยแหละ แล้วก็ตามมานะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะ แล้วว่าเป็นอาหารรสชาติที่ simple แพนเค้กก็อร่อยไม่หวานไปนะคะ มีหลายๆเมนูเลยที่อยากกลับมาซ้ำอีก
ออมเล็ต มัทฉะลาเต้ บัตเตอร์น่ากินมากเลย อร่อยอ่ะ แต่น่าจะอ้วนมาก ตรงข้ามร้านคือดอกไม้สวยมาก นี่คือ ดอกไม้ริมรั้ว โอ้ยสวยมาก ดอกแบบใหญ่มาก ก็ช่วงนี้มันน่าจะเข้าแบบ spring summer แล้วนะคะ แบบเอาจริงๆโซนนี้คือดอกไม้เนี่ยดูดิ ตามรั้วบ้านคือแบบ น่ารักมาก มันอลังมาก แปลงร่างเรียบร้อย trick ของการที่มาไม่กี่วันแต่มีรูปเยอะๆก็คือ layer นะคะ แล้วก็ ถอดออก อย่างเมื่อเช้าเราก็ใส่แจ็คเก็ต อันนี้เราก็ถอดออกแล้วก็ ปล่อยผมแล้วเราก็ใส่หมวกนะ มันก็จะได้อีกลุคนึงเลยฟ้าสวยมาก อากาศดีอ่ะ เขาบอกว่า 2 วันที่แล้วยังอากาศแบบนี้อยู่เลย แล้วก็วันนี้พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกด้วย แต่ว่า fingers crossed ว่ามันจะไม่ตกนะ เพราะว่า plan เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งกันบ่าย นี่คือ ทัวร์ Little Mermaid เขามาดู Mermaid กัน แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวเรากำลังจะข้าม ไปฝั่งนู้นเพื่อไปเบเกอรี่ชื่อดังที่เราเคยไปแล้ว แล้วเรามันหมดทุกเมนูอะแต่ตอนนี้มันยังไม่บ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเราจะทันไหมวันนี้ นั่งพักอยู่ที่ท่าเรือนะคะ เพราะว่าเราตกเรือ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวอีกลำหนึ่งก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เราก็จะรอ เพราะว่าขี้เกียจหาทางอื่นไป แล้วก็เอาจริงที่นี่มันแบบสงบมากเลย เข้าใจเลยว่าทำไมแถบสแกนมันได้แรงเมืองที่แบบว่าคนมีความสุขที่สุด เพราะว่าแม้กระทั่งจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆ เขาไม่มีการเปิดเพลงอึกทึกครึกโครมอะไรใดๆ หรือมันเป็นการอยู่ด้วยกัน การรวมตัวของคนเยอะๆที่มันไม่โหวกเวกโวยวายอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความสงบแล้วอากาศก็ดี รู้สึกว่าแบบอากาศที่เราหายใจเข้าไปมันแบบเป็นอากาศที่สะอาดจริงๆ น้ำดื่มก็ดื่มน้ำก๊อกได้ ไปที่ไหนก็ pet friendly อะไรอย่างเงี้ย คือถังขยะก็เยอะ เมืองสะอาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูดิ คือแบบเราว่าเมืองที่มันล้อมรอบไปด้วยน้ำธรรมชาติอะไรเงี้ย มันก็แบบอยู่แล้ว feel good นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเบเกอรี่อร่อยมาก แล้วคือมีเบเกอรี่ทุกๆ 19 ที่เดินไป แล้วคือเบเกอรี่อร่อย แทบจะไม่ต้องอ่านรีวิวเลย คืออร่อยเกือบทุกร้านเลย เมื่อเช้าที่เราไปกินก็อร่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปริวเบเกอรี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อยฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวข้ามไปทริปนี้ใส่ New Balance 990 V6 นะคะ ได้มาตอนไปฝรั่งเศสปีที่แล้วนะ ก็ใส่ค่อนข้างสบายคู่เนี้ยก็คือจริงๆมันใส่วิ่งได้ด้วยนะคะ แต่ว่าทริปนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีไปเดินเขาเดินเมืองเยอะแยะอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่เดินเที่ยวมา2วันก็ค่อนข้างที่จะสบายอยู่นะ แต่ว่าคู่เนี้ยมันเหมือนมีความแบบเราว่ามันเถอะทานิดนึงนะสำหรับการแต่งตัวแบบใส่อยู่เมืองไทย แต่ว่าพอมาต่างประเทศใส่กระยีนใส่กระแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบ blend in ได้อยู่นะ แล้วก็สีเทาใส่ค่อนข้างง่ายนะคะ อันนี้ใส่กับกางเกงยีนคีปสีใส ข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
รอบนี้ก็เกือบไม่ทันอีกแล้วทุกคน เราไปกันถึงประมาณก่อนเที่ยงนะคะ หลังจากที่พวกเราสั่งออเดอร์เสร็จนะ คือคิวยาวมาก คิดว่าถ้ามาช่วงบ่ายคือไม่ได้กินเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยชิมกันหลายๆเมนูนะคะ ทั้งคาวและก็หวานค่ะ
โดนัท เมื่อกี้เรานั่ง รถไฟ M3 นะคะ มาขึ้น เดี๋ยวจะแปะให้ คือเรามา เป็นแบบโซนที่ฮิปๆเนาะ มีเสื้อผ้า มีคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะเป็นเส้นยาวเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู คิดว่าวันนี้น่าจะช็อปเบาๆพอ เพราะว่าเดี๋ยวมีไปไอซ์แลนด์อีกประมาณ 7-8 วัน แล้วก็ไม่มีน้ำหนักเยอะขนาดนั้นเนาะ เราก็ต้องย้ายที่พักบ่อยด้วยตอนไปไอซ์แลนด์ ก็เลยเดี๋ยวพอแบบกรุบกริบพอพาไปดูกัน ร้านมันก็จะเป็นแบบ boutique store อะไรอย่างเงี้ย เป็นร้านแบบขายของกระจุกกระจิกเสื้อผ้าหมวกใดๆนะคะ คนก็ไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้น เราสั่งเป็น soft ice มานะคะรสกาแฟ น่ากินมากที่นี่เขาฮิตนะเขาจะมีเป็นแบบเจลาโต้แล้วก็มีแบบ soft ice ก็จะเป็นแบบนี้ รสชาติเหมือนทีรามิสุ ร้านชื่อ Coffee Collective นะ เป็นร้านแบบเหมือนเป็น chain นิดนึง มีหลายที่อยู่แต่ว่าดีเก๋อร่อย ลืมเกริ่นว่าวันนี้มีความแบบยมพอสมควรเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 4เมื่อคืนสลบไปตั้งแต่ประมาณก่อน2 ทุ่ม ก็เลยตื่นมาทำงานนะคะตอนตี 4แล้วก็ยิงยาวเลย ตอนนี้ประมาณบ่าย 2:40คิดว่าเดี๋ยวจะไปตรงนี้นะมันมีให้เดินไม่เยอะ คิดว่ามันแค่แบบมาเก๋ๆกรุบกริบมาเอา feel ที่แบบไม่ใช่ H&M Zara Mango อะไรอย่างงี้เนาะคิดว่าเดี๋ยวจะไปเก็บตกกันนี่ตรงใกล้ๆบ้านนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะต้องไปไอซ์แลนด์แล้วนะคะ ก็จะ no shopping แล้วค่ะ เดินเขาอย่างเดียวจ้า ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยแต่ว่าแดดแรงมากๆ เมื่อกี้เพิ่ง reapply sunblock ไปหน้าก็จะวอกนิดนึง ถนนนี้คือ ดอกไม้พี่ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้คือแบบเวอร์วัง มาปิด vlog นะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงตอนนี้อยู่ใน lounge ที่ Copenhagen Airport กำลังจะไปไอซ์แลนด์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเริ่มเที่ยวแบบธรรมชาติแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้มี vlog ไอซ์แลนด์นะคะ ก็จบแยกย้ายกันที่โคเปนเฮเกนเลย หวังว่าทุกคนจะ enjoy vlog นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า